อ๋อเจ้าเอ๋ย
หยุดสักทีเถอะ
ดวงจันทร์ที่ส่องแสงสว่างไสว ก็ยังไม่เท่ากับใบหน้าอันมีสง่าราศีของอ๋อเจ้า
เออ
อ๋อเจ้าว่างไหมหนา ช่วยร้องเพลงกับข้าสักหนึ่งผลงานเพลงเธอ
ว่างเลยทีเดียวเชียวหนาเออ
จันทรา ลอยแจ่มฟ้าเด่น เดือนเพ็ญ มองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนา สองคน อ๋อเขาไหว้รูปเฮเลน ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขาง อันจ้า ขอข้างขอแกง อ๋อเจ้าลื่น
เอาไปที่เอาไปที่เอาไปที่พี่เอาไปที่
อ่า โอเค ชวนน้องเดี๋ยวถ้าลื่นอีกจะถีบให้ล่วงจันเจ้าขา จันจ้า ขอข้าวขอแกง
เอออืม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 
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 อัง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 
คน คนคนจะมีสิทธิ์ไหมคะคนก็รู้สึกไหมคะ มีการให้ทำไหมคะ มาอินดามาดีตายดิ
ไอ้
นะคะ
ใจหายแวบเลย
ฮะ
ไม่ได้นะอ๋อเจ้าจะลองแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะ
ขอโทษ
อ๋อเจ้า ช่วยข้ามองหน่อยได้ไหมนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่ทำน้องลื่น
ไม่ใช่ข้าอยากจะรู้ว่าแม่คนนี้มีชีวิตอยู่หรือเปล่า ทำไมแม่เขานั่งนิ่งขนาดนี้
ไหนอะ ไหนอะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
แม่ยิ้มให้หนูหน่อยได้ไหม
อ๋อเจ้าแม่เขาใส่แมส
ได้ได้ไหม แม่ยิ้มแม่ยิ้มหน่อยได้ไหม
แค่แม่กระพริบตาลูกก็ชื่นใจแล้ว
โอเค ชื่นใจแล้ว
อ๋อเจ้า
ไม่
กูยังไม่ได้พูดอะไรกับมึงเลย เขาไม่เป็นการรังเกียจอ๋อเจ้า
พี่ทำน้อง
หันหน้ามาคุยกันเถอะ
อย่ามาทะลึ่ง
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวจะตบหน้าหันฟันกระเด็นไอ้ไอ้ทุเรศมึงเอาอะไร ไป ไอ้ชั่ว ไอ้เต้า จะละเลว พี่ออกไปให้พ้น
ข้ารักเอาเจ้า
เดี๋ยว ดีดหลังกระเด็น
หันหน้ามาคุยกันที่
ไม่ พี่
เอาเจ้า
เอาดีๆพี่เป็นอะไรไหม
พี่คันทั้งตัวเลยออกเจ้า
เอาพี่คันเหรอ
หันหน้ามาคุยกัน
มันไปตกกระเลงมาเออ
โอ้เจ้า
เออ
คันทั้งตัว
มึงนี่มึงเล่นกับกูไม่ได้เลยมั้ง ไอ้ควายดอง
ข้าผิดอะไรหรือ
ไอ้เบลเอาดีๆเดี๋ยวฝนมันตก
หน้ามาคุยกับข้า
พี่ พี่อยากเห็นน้องอะถ้าน้องนับหนึ่งถึงสามแล้วพี่อะ พี่หอมแก้มน้องแล้วปะ
ข้าเจ้าหันมาข้าจะลองสำเภากับเจ้า
หนูสำเภากลางสายฝน
สำเภา
นะ
สำเภา
หนูสำเภา
หันมาเถิดแม่หญิงกาลกินี
นับหนึ่งถึงสามนะแล้วจะหันไป
ฟังเลยหูไม่ดี หันมาเถอะ
หนึ่ง
หันมาเถอะ
เฮ้ย ดูกันนะ สอง
สอง
หนูโมโหมาแล้วกะหันไปหนูตบหน้ามันเลยเลยไอ้คนเนี้ยหนูไม่ชอบมันเลย พี่คะถ้าถ้าลงหนูนับไปนะหนึ่งสองสามหนูหันไปมันวิ่งแนบแน่เจ๊งมันกลัวหนูแน่ที่นับสองอะโอ๊ย ไอ้นี่ มานี่สิ
อ๋อ เฮ้ เอาเฮ้ มาแล้วครับ